อ่ะ อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้นี่พามาเบิ่งตัวอย่างพี่น้อง ให้ดูตัวอย่าง เพราะว่าก็หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ แต่ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตก อยู่บุรีรัมย์ก็ฝนตก ก็น้ำก็เริ่มมีพี่น้อง น้ำเริ่มมี นี่ให้ดูตัวอย่าง คืออันนี้นี่อยากแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ อยากแนะนำสำหรับข้าวที่เหลือง ข้าวที่แคระแกร็นแบบนี้ ข้าวที่แคระแกร็นแบบนี้ คือข้าวแบบนี้นะพี่น้อง ข้าวแบบนี้นี่ ไม่ต้องรอรับรวงพี่น้อง ไม่ต้องรอให้ฮอดเดือนกันยา มีน้ำตอนไหนใส่ตอนนั้นพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย นี่ เบิ่ง เบิ่งต้นข้าวน้อยๆ หนึ่ง ยังแบนๆ อยู่เลยนี่พี่น้อง ยังแบนๆ อยู่เลยเนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ย ข้าวนาปีเนี่ย คือถ้าต้นมันเล็กแบบเนี้ย ต้นมันแคระมันแกร็นแบบเนี้ย แล้วเฮาสิไปรอใส่ฮับฮวงนี่ มันบ่ทันเด้พี่น้อง มันไม่ทันเด้ ข้าวนาปีมันไม่เหมือนข้าวนาปัง ข้าวนาปีเนี่ย เมื่อถึงเวลาปั๊บ ไม่ว่าข้าวจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ มันสิถอดฮวงพี่น้อง คือกันกับอันนี้ อันนี้เป็นข้าวมะลิ 105 เนาะ มะลิ 105 คือถ้าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย เมื่อถึงเดือนไหน ตุลาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะข้าวนี่จะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ต้นเล็กหรือต้นใหญ่ จะแคระแกร็นหรือไม่แคระแกร็น มันถอดฮวงพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เฮาสิเฮ็ดแนวใด เราจะทำยังไง เราจะแก้ยังไง โดยเฉพาะหลายพื้นที่ก็น้ำก็เพิ่งมีนะเนาะ คือจั่งอันนี้น้ำก็เพิ่งจะมี เห็นบ่ น้ำก็เพิ่งจะมี วันนี้ก็วันที่ 15 วันที่ 15 สิงหาคมแล้ว แนวทางก็คือ รีบบำรุงพี่น้อง รีบบำรุง รีบใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นข้าวมันใหญ่ เพื่อให้ต้นข้าวมันโต ไม่ให้ต้นข้าวมันแคระแกร็น บำรุงตอนนี้ยังทันอยู่พี่น้องเอ้ย บำรุงตอนนี้ยังทันอยู่ สำหรับข้าวที่มันแคระแกร็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวบำรุง รีบบำรุงเลย ถ้าเราจะไปรอรับรวงเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันบ่ทันเด้พี่น้อง มันไม่ทันเด้ รีบทำ ถ้ามีโอกาส เพราะว่าฝนมันก็ข่าวพยากรณ์ช่วงนี้ก็ฝนหย่อมความกดอากาศกำลังพี่น้อง อีก 2 3 4 วันนี่แหละพี่น้อง เขาบอกว่าหย่อมความกดอากาศมันปกคลุมพี่น้อง มันปกคลุม เพราะฉะนั้นก็ รีบเร่งพี่น้อง รีบเร่ง สำหรับข้าวใครที่เหลือง ต้นเล็ก ต้นแกรนแบบนี้ อย่าไปรอรับรวงพี่น้อง อย่าไปรอรับรวง ส่วนสูตรปุ๋ยนะพี่น้องนะ สูตรปุ๋ยนะ อันนี้นี่ เน้นไปทางยูเรียสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เน้นไปทางยูเรียสักหน่อยหนึ่ง ต้นมันเหลือง มันแคระ มันแกรนแบบเนี้ย เห็นบ่ฝั่งนี้ เห็นบ่ ฝั่งนี้เขาบำรุงมันเขียวตึ๊บขึ้นเลย เห็นบ่ แต่ฝั่งนี้ เห็นบ่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้บำรุง เห็นบ่ เหลืองอ๋อยเลย เห็นบ่ เน้นไปที่ยูเรียพี่น้อง แต่ว่าใส่ทั้งสามธาตุนะ ทั้ง NPK นั่นแหละ แต่เน้นไปที่ยูเรีย เพราะว่ายูเรียเนี่ยมันเป็นตัวสร้างใบ สร้างลำต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้นมันเล็ก ใบมันเล็ก แม่นบ่ล่ะ ใบมันเล็ก ใบมันเหลือง เพราะฉะนั้นนี่ เฮาต้องเน้นไปทางยูเรียแหน่จักหน่อย เอาใส่ยูเรียหลายๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าอย่าใส่ยูเรียเพียวๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่ยูเรียเพียวๆ นะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่กระชั้นชิด ข้าวเนี่ย มันต้องการทั้งสามธาตุพี่น้อง ทั้งสามธาตุ ทั้ง NPK เพราะว่าคือมันกระชั้นชิดแล้วนะพี่น้อง กระชั้นชิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แร่ธาตุสารอาหารเนี่ยมันต้องครบ ไม่ใช่ว่าเราจะไปใส่ยูเรียตอนนี้แล้วจะไปรอรับรวงอีก มันถ้าแบบนั้นนะคือมันอาจสิบ่ทันพี่น้อง คือเราบำรุง รีบบำรุงได้มันจะดีพี่น้อง NPK นี่มันสำคัญ คือข้าวก็ผมก็เคยบอกกันแหละ คือการให้ปุ๋ยข้าวเนี่ยคือมันมีระยะเวลาของมันพี่น้อง มีระยะเวลาในการกินปุ๋ย มีระยะเวลาในการสะสมอาหาร ใส่วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ว่ามันจะได้กินพี่น้อง ใส่วันนี้ก็มันต้องมีเวลาให้มันกินปุ๋ยพี่น้อง มีเวลาให้มันได้เจริญเติบโตแหน่ ไม่ใช่ว่าจะไปรออีหยังอีหยังกะสิใส่แต่รับรวงอย่างเดียว อะไรอะไรก็ใส่แต่รับรวงอย่างเดียว มันบ่แม่นพี่น้อง ถามว่าใส่รับรวงน่ะมันดีไหม มันดีพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเฮาก็ต้องเบิ่งต้นข้าวเฮา ว่าต้นข้าวเราเนี่ยมันเป็นยังไง มันสมบูรณ์ไหม ถ้ามันไม่สมบูรณ์เราก็ใส่กระตุ้น ถ้ามันสมบูรณ์แล้ว ถ้าต้นมันใหญ่แล้ว มันเขียวแล้ว คือจั่งแบบนี้ ต้นมันเขียวแบบนี้แล้วเนี่ย เฮาก็รอใส่รับรวงกลางเดือนหน้าก็ได้ แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าแบบเนี้ย ต้นข้าวมันแคระ มันแกน มันเหลืองแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะบอกว่ามันกระเทอะกระเทินน่ะเนาะ เพราะว่ามันก็จะถึงกันยาแล้วแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็มันก็กลางสิงหาแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่แน่ใจ อาจจะบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยวรอใส่รับรวงทีเดียว บ่ต้องรอพี่น้อง ไม่ต้องรอ ถ้าเหลืองแคระแกนอย่างเงี้ย นี่ เบิ่ง เหมือนข้าวอนุบาลเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ดูต้น นี่ เบิ่ง ยังแบนตะแลดแต๊ดแต๋อยู่เลย นี่เห็นบ่ เห็นไหม เนี่ย แบบนี้ต้องเอาไว้ไม่ได้พี่น้อง เอาไว้ไม่ได้ ต้องรีบบำรุง ถ้ามีน้ำนะพี่น้องนะ แต่ถ้ายังไม่มีน้ำ แปลงนาของใครที่ยังไม่มีน้ำก็รอไปก่อนพี่น้อง รอไปก่อน เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมเคยบอกแล้วแหละ คือถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยพี่น้อง ปุ๋ยเนี่ย มันจะต้องมีน้ำ ก็มีบางคนนะเนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ย ไม่จำเป็นต้องมีน้ำหรอก เพิ่นว่า คือผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า คือเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องรู้กระบวนการพี่น้อง รู้กระบวนการของไอ้ต้นข้าวอะ ว่ามันกินปุ๋ยยังไง มันดูดปุ๋ยยังไง แม่นบ่ แล้วสำคัญเนี่ย คือเราต้องดูเรื่องวัชพืชด้วยเด้พี่น้อง ถามว่าดินมันชุ่มๆ แฉะๆ เนี่ย มันใส่ได้พี่น้อง ถูกไม่ผิด ดินชุ่มๆ แฉะๆ ใส่ปุ๋ยได้ แต่พี่น้อง แต่เราต้องดูความเป็นจริงด้วย ประสิทธิภาพน่ะ คือจั่งนามัน นาแบบนี้อะ แบบเนี้ย ทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นแบบเนี้ย แล้วพี่น้องคิดดู ถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยโดยที่ไม่มีน้ำ ใส่ปุ๋ยโดยที่ดินชุ่มๆ แฉะๆ พี่น้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น หญ้ามันสิขึ้นนำพี่น้อง แต่ตรงกันข้าม ถ้านามีน้ำ แล้วเราใส่ปุ๋ยเนี่ย หญ้าพวกเนี้ยมันสิตายพี่น้อง เพราะว่าหญ้าพวกนี้น่ะมันจะไม่ค่อยทนน้ำพี่น้อง แต่ข้าวน่ะ มันเป็นพืชที่ทนน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือการใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมจะเน้นจะย้ำเสมอว่าให้รอให้มีน้ำพี่น้อง ให้รอให้มีน้ำ ไม่ใช่อะไรหรอก คือใส่ไปแล้วนี่ ถ้ามันบ่มีน้ำ หรือว่าดินชุ่มๆ แฉะๆ เนี่ย หญ้ามันจะขึ้นนั่นแหละ หัวใจหลักๆ ของมันน่ะคือหญ้าพี่น้อง เพราะว่าการปลูกข้าวก็รู้ๆ อยู่เนาะ คือถ้ามันมีวัชพืชเนี่ย โดยเฉพาะหญ้าขึ้นเนี่ย หญ้าเนี่ยมันจะมาแย่งพี่น้อง มันสิมาแย่งสารอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย รอให้มีน้ำพี่น้อง รอให้มีน้ำ มีน้ำปุ๊บใส่เลย บำรุงเลยพี่น้อง เน้น NPK เน้นยูเรีย ตัวหน้าหลายแน่ เพื่อเป็นการเร่งใบเร่งลำต้น ให้มันทันกาลทันเวลาพี่น้อง เพราะว่ามันกลางสิงหาแล้ว ก็มาฝากมาเตือนมาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง สำหรับ FC เกษตรกรชาวนามือใหม่ เมื่อมีน้ำ อย่ารอให้มันถึงช่วงรับรวงพี่น้อง ถ้ามีน้ำปั๊บ ถ้าข้าวแคระแกร็นแบบนี้ ใส่บำรุงเลยพี่น้อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ต้นข้าวเนี่ยต้นใหญ่ต้นโต จำไว้พี่น้อง ต้นเล็กรวงเล็ก ต้นใหญ่รวงใหญ่ โอเคเนาะ